รสยาสี่รส คัมภีร์ธาตุวิภังค์ ฝาดเนื้อเอ็นเผ็ดผิวขน เค็มเอ็นกระดูก เปรี้ยวเอ็นกาย รสยาหกรส คัมภีร์วรโยคสาร กัสสาวะฝาด เจริญไฟกายเนื้อแก้น้ำ กัตตุกะเผ็ด ลดกำลัง ระงับเกียรติพิษ บำรุงไฟ อาหารสุก ลวนะเค็ม เผาเขละเจริญไฟธาตุ อัมพิระเปรี้ยว อนุโลมดีลมเสลด เจริญอาหาร บำรุงไฟ ทำดิบให้สุก และเป็นดาบสองคม มัทุระหวาน ชอบกับยาเจริญรสธาตุ ติติกะขม เจริญไฟธาตุ แก้ร้อน แก้น้ำ มูดคูดบริสุทธิ์ รสยา8รส ตามคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ ฝาดเนื้อเผ็ดกระดูกขมหนัง เค็มเอ็นเย็นหัวใจ หวานไส้ใหญ่เปรี้ยวไส้น้อย มันข้อต่อ รสยา 9-10 รสแบบสรรพคุณ ฝาดสมานหวานเนื้อ เมาเบื่อพิษ โลหิตขม ลมร้อน มันเอ็นเย็นหัวใจ เค็มหนังไอเปรี้ยวเยี่ยวจืด รสยา 9-10 รสแบบแสลงโรค ฝาดท้องผูกพันดึกไอไฟพิการ หวานฟันผุน้ำเหลืองเสียแผลหายยาก เมาเบื่อไอหัวใจพิการ ขมจุกแน่นหัวใจพิการ เผ็ดร้อนไข้เพ้อ มันเสมหะพิการไข้ร้อนในกระหายน้ำ หอมเย็นลมจุกเสียดแน่น เค็มขี้พิการอาหารเป็นแผล เปรี้ยวน้ำเหลืองเสียท้องเสียไข้ต่างๆ